สบายดีทุกคน เป็นจั่งใดกันแน่เนาะ มื้อนี้อากาศที่มุกดาหารพายุเข้านะคะทุกคน ก็ฝนตกลมแรงทั้งมื้อทั้งวันเลยเนาะ พี่น้องเป็นจั่งใดแน่ เจอพายุคือกันบ่ ก้อยก็ได้เบิ่งข่าวเนาะทุกคน เห็นแบบน้ำท่วมทางแบบขอนแก่นแน่ แล้วก็อุบลแน่เนาะ จั่งใดกะสู้ๆ เนาะทุกคน พายุเนาะ ก็ที่บ้านแม่ก้อยกะฝนตกคือกันนะทุกคน แล้วก็มุกดาหารกะตกคือกัน ทั้งฝนแล้วก็ทั้งลมเนาะทุกคน <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปไส แล้วก็อยู่แต่ในห้องเนาะ เพราะว่าพายุฝนลมนั่นเอง ก็เลยบ่ออกไปไสดีกว่าเนาะ <laughs> นี่กับข้าวก็กินกับข้าวเก่า เอามาอุ่นเอาเนาะทุกคน ก็กินไป กินตอนแลงเนาะ กินแล้วก็นอน <laughs> บ่ต้องกินหลายก็ได้เนาะทุกคน <laughs> นี่น้องไอรินก็ไปซื้ออันขนมร้านข้างๆ เนาะทุกคน เดี๋ยวก็มาเนาะ มื้อนี้ก็ใส่แบบเสื้อที่มันแบบหนาๆ แน่เนาะทุกคน เพราะว่าอากาศมันเย็นหนาวเด้เนาะทุกคนเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะทุกคนเอ้ย สบายดีกันอยู่บ่เนาะ จั่งใดก็สู้ๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคน กับข้าวมื้อเช้ามื้อเที่ยงนี้เนาะ มีไข่นั่นแหละ น้องไอรินกินไข่แล้วก็ผัดหมากบวบได้เนาะ อันนี้แกงหน่อไม้ส้มเนาะทุกคน นี่แหละของกินมื้อนี้เนาะ กินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอน บ่ต้องกินหลายดอกเนาะ บายดีละแม่ สบายดี <laughs> ไป
อะไรขาด
อะไรค่ะ สติกเกอร์เอาบ่นี่ เอ้า ติดหน่อยเดียวนึงดอก ไปเจอเต้าหู้แผ่นในตู้เย็นทุกคน จะมาทอดกิน โอ้ โอ้ นมเหี่ย นม ไปซื้อนมนี่แหละ บางอย่างนี่ฮะ ทอดเต้าหู้เลยแหละ เพิ่มฮะเนาะทุกคน <laughs> มันมีในตู้เย็น แล้วก็เลยสิเอาไว้เฮ็ดไข่พะโล้ให้น้องลินกินนำเนาะ น้องลินเนาะ มีเต้าหู้แซ่บได้ เต้าหู้ขาว เต้าหู้แผ่น ทอดก่อน ทอดเต้าหู้ทุกคนนี่ อุ้ย แซ่บๆ กรอบๆ <laughs> หอมๆ อันนี้กำลังทอดอยู่ ทอดเต้าหู้เนาะ อันเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบเต้าหู้ราดพริกอิหยังอะ ผัดแบบผัดหลายๆ เมนูนะทุกคน แต่ว่าก็บ่มีเครื่อง เดี๋ยวเครื่องมาเฮ็ดหั้นนะ ก็เลยเอามาทอดเอา มันหอมน่ากิน หอมน่ากิน น่ากินเลยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวกินให้เบิ่ง ร้อนอยู่ <laughs> อร่อย แซ่บบ่ เอาบ่ <laughs> แม่เป่าให้ <laughs> อ่ะ ยังร้อนอยู่ จับได้ไหม อุ่นๆ นะ ได้ไหมคะ ได้เนาะ <laughs> ใครไม่เก็บของเล่นนะ ข้างหลังนะ ข้างหลังนะ ไปเก็บของเล่นก่อนไป ฮะ
รินเป็นไร
ไอรินร้องไห้อยากให้เข็นรถ
เดี๋ยวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเข็นก่อน เดี๋ยวค่อยเข็น
<laughs> ไม่เข็น ไม่เข็น นี่ ดีเจนะคะ มื้อนี้เพิ่นมาเร็วเนาะ มื้อนี้เพิ่นเลิกงานเร็ว
ซ้อมซะหน่อย
ซ้อมสักหน่อย เออ นี่เครื่องดีเจเพิ่นเนาะทุกคน ซ้อม ซ้อม ซ้อมไว้งานออกพรรษาเนาะ งานแห่ออกพรรษาจ้า
18 18 30 ตุลา 29 30 ตุลา งานบวช
มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลย พายุเข้ามุกดาหารแล้ว พายุนอรูเหรอ โนรูอะไรนี่นะ เข้ามาตลอดเลย ทั้งวันเลยเนาะ ลินเนาะ น้องลินก็ออกไปเล่นนอกบ้านบ่ได้เลย เล่นอยู่แต่ในห้อง <laughs> บืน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  ฝนตก <laughs> บืน มื้อนี้น้องอลินแต่งตัวงามเด้ มัดผมใส่วิกผมด้วย นี่ จ๊ะเอ๋ อยากให้เข็นบาดนี้ อยากให้แม่เข็น รถหัดย่างตั้งแต่น้อยๆ พู้นเลย แต่เอามาเข็นอีกไงแล้วก็ ตือดึน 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 อ่ะ เปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงหน่อย ต้องใส่เสื้อแขนยาวให้น้องไอริน เพราะว่าหนาวทุกคน อากาศหนาว เออ เข็นไปเข็นมาอยู่แถวนี้แล้วเนาะลูกเนาะ ไอริน รินมองมานี่ ดีเจน้อย <laughs> ดีเจน้อยไอริน โอ้ อ่ะเล่นยังไง กดยังไง กดให้เบิ่งแหน่เด้อ โอ้ มีเสียงด้วย เตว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 ด้วยเนาะ ให้พอใส่
เร็ว
อ่ะเต้นด้วย โอ้ เอาโยกด้วย โยกด้วย เอาเต้นด้วยสิ เต้นเป็นเปล่า อย่างนั้นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ
เต้นด้วย เต้นด้วยแล้ว จะลุกขึ้นเต้นแล้ว ลุกขึ้นเต้นแล้ว ลุกขึ้นเต้นแล้ว คนแล้ว
อยากนั่งแล้ว
กลุ่มของเรา
กินข้าวทุกคน กินข้าวกับน้องไอรีนค่ะ <laughs> กินเลยไหม กินโซนได้แล้ว กินข้าวโซนอะแล้ว กินเก่งอยู่บ่ กินเก่งอยู่บ่อีหล่า นี่ ดูนี่ ดูพี่น้องนี่ พี่น้อง โอ้ย เอานี่จิ้มกินลูก นี่ นี่จิ้ม เอาแล้วแต่ซะ กินอะไรก็กิน นี่กินข้าวกับไข่ด้วย นี่ผัดหมากบวบ เต้าหู้ทอด
มันดูดีหน่อยนะ
น้ำจิ้มซอส นี่ก็ไข่พะโล้ <laughs> ของกินมื้อนี้เนาะทุกคน ก็ออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะ เพราะว่าฝนตก ความจริงก็ไปได้อยู่ แต่ว่าเปียกอะนะ ก็เลยแบบบ่อยากออกไป
ออกความคิดเห็นก็ให้ อืม แล้วก็ให้
กินแล้วไหม ก้อยกะเดี๋ยวให้น้องไอรินกินก่อนเนาะทุกคนนี่เตรียมไว้แล้ว
แล้วยังแซวเสียขิงเลยบางทีผมยังแซวจะจ่ายค่าแบตนะ
<laughs> คือกันนี่แหละของก้อยก็มีผัดมักบวบ
เสียขิงคุณเป็นประธานเด้อ
แล้วก็
ขิงยังบอกไม่เอาผมเปลือง
นั่นแหละ เต้าหู้ทอดแล้วทุกคน กินแล้ว ตักกินแต่ซอสไว้ละนี่
ได้ได้ได้
ตักข้าวกินด้วยนี่ใช้กับข้าวกิน อ่ะไหว
อืม ได้โอเคเพราะเห็นเงียบๆกันมาดีแล้วสติ๊กเกอร์มากองอยู่กับผมเนี่ย
ไหว เล่นกับน้องไอรินเนาะทุกคนอยู่กับน้องไอรินทุกมื้อทุกมื้อเลยอย่าเพิ่งเบื่อน้องไอรินนะคะทุกคนเนาะ
จะเก็บตรงไหนกัน เดี๋ยววันที่แปดวันที่แปดผมรับงานไอ้งานนางรำอะนะ
ใช่ไหมคะ
ศรีบุ
ใช่ไหมลูก
ศรีบุญเรืองเนี่ย
ใช่ไหมใช่
ของจังหวัดนะ
เร็วลูกกินเร็ว
รายการเขาแต่ทีนี้แต่ละชุมชนเขาจะมีคณะของเขาอีกต่างหาก
กินไหม เนี่ยไอรินเออกินนี่จิ้มนี่จิ้มกินอ่ะ กินอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นแหละค่ะ
อ๋อหนองโพอ๋อได้อยู่
กัดค่ะ
เพราะว่าช่างหลอดเขาช่วยผมไงของทีมของไอ้ศรีบุญเรืองอะนะ
กัดนั่นแหละ อร่อยอร่อย
ตอนแรกเขาบอก เขาจ้างไปตอนแรกเขาบอก ผมส่งรูปในกลุ่มพวกเราไปเนี่ยเขาบอกจะเอากี่คันเห็นเนี่ยทีมงานผม เขาบอกถ้าผมมาไม่ได้ก็คิดไป2,500ผมคิดไปนะ ก็แล้วแต่ไม่คุณทำมาเป็นทีมอะนะถ้าแยกกันไปงั้นก็ถ้าแยกกันก็โอเคต่างคนต่างก็รับงานไปงั้นนะ
โอ้เล่น
อ๋อ อ๋อได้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 
เอากินลูกกินกินไอรินกิน
ใน
อุ้ยตักข้าวกินนะแม่ลูกมาแม่ป้อนมา ขอป้อนหน่อยโอ้ กินแต่หยังอ่ะนี่นี่นี่ตักข้าวให้พี่น้องดูหน่อยนี่นี่พี่น้องดูนี่
ก็นั่นแหละในชนก็กะคิดไงคิดไป2,000กะดึงทีมงานมา1,000ใช่ไหมแล้วผม1,100
นี่นี่พี่น้องดูอยู่นี่ โอ้ยสาวน้อยอันนี้เอาด้วย
อืม
กินมาแม่ขอหน่อย
ได้ได้
หัว
ก็คิดว่าถ้าไม่ ไปไหนเราจะกะทำทีมบูมของเราเลยนะกะเลี้ยงกัน 4-5 คันยาวเลยนั่น
งั้นแม่กดแล้วนะแม่กดวางแล้วนะ กดวางแล้วนะพี่น้องอ่ะ
โอเคไหมถ้า
สบายดีพี่น้องเลย สบายด
ได้ได้ได้
ี สบายดีเด้อทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเนาะ
เรื่องนั้นก็คุยกันเลยเพราะว่าเรามีคือแค่ความคิดเฉย
วันนี้ก็บ่ได้ไปสายเนาะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อทุกคนขอบคุณค่ะ
พอเห็นว่าเออเราเริ่มจับกลุ่มแล้วเริ่ม ลงทุนการ